สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปช่องที่รวบรวมข่าวสารและอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ล่าสุดสำหรับทุกคนที่ชื่นชอบความเร็วและนวัตกรรม วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการกลาโหมทั่วโลก นั่นคือขีปนาวุธ ATME รุ่นปี 2026 ที่ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดในยุคนี้ ขีปนาวุธ ATME 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเป้าหมายทั้งบนบกและในทะเล ด้วยระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง และความสามารถในการเลี่ยงการตรวจจับจากระบบป้องกันทางอากาศที่ทันสมัย ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในยุทธศาสตร์ทางทหารหลายประเทศ ความยาวของขีปนาวุธ ATME อยู่ที่ประมาณ 6 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 1.5 ตันตัวขีปนาวุธติดตั้งหัวรบแบบหลายชนิดให้เลือกใช้ตามลักษณะภารกิจ ตั้งแต่หัวรบระเบิดแรงดันสูงหัวรบแบบเจาะเกราะไปจนถึงหัวรบแบบระเบิดเชื้อเพลิง จุดเด่นที่ทำให้ ATME 2026 แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ คือระบบควบคุมการบินแบบอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว รวมทั้งระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายในระหว่างการบินได้ทันที นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มระยะยิงได้ไกลขึ้นถึง 1,200 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสูงสุดของขีปนาวุธประเภทนี้ ด้วยความสามารถเหล่านี้ทำให้ ATME 2026 ถูกนำมาใช้ในภารกิจที่ต้องการความแม่นยำสูงและการทำลายล้างที่มีประสิทธิภาพ เช่นการโจมตีฐานทัพหรือเรือบรรทุกเครื่องบินของฝ่ายตรงข้าม ที่ต้องการให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดต่อพื้นที่รอบข้าง อีกทั้งยังสามารถใช้ในภารกิจป้องกันประเทศเพื่อสกัดกั้นเป้าหมายที่เข้ามาใกล้ดินแดนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิผล ขีปนาวุธ ATME 2026 ยังมีระบบการบรรจุและปล่อยที่ทันสมัย สามารถติดตั้งบนแพลตฟอร์มหลากหลาย เช่นเรือรบรถบรรทุกหรือฐานยิงแบบคงที่ช่วยให้กองทัพสามารถเคลื่อนย้ายและเตรียมพร้อมได้อย่างรวดเร็วตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ราคาของขีปนาวุธ ATME 2026 นั้นอยู่ที่ประมาณ 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ได้รับ อย่างไรก็ตามราคานี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งซื้อและความต้องการเฉพาะของแต่ละกองทัพ ในแง่ของการตลาดและการส่งออกขีปนาวุธ ATME 2026 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่มีความขัดแย้งหรือมีการเผชิญหน้าทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างเข้มข้น สรุปได้ว่าขีปนาวุธ ATME รุ่นปี 2026 เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการใช้งานอย่างลงตัว ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับใครที่สนใจติดตามข่าวสารและเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไทยออโต้วิปของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกของความเร็วและนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ